¿Cómo hacer pa' no quererte? Yeah.
Tú, tú, nadie como tú, tú, no hay.
สวัสดีชาว Garena FreeFire ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับกิจกรรมการถ่ายสองหน้านะครับ พอดีว่าผมไปเผลอกดสุ่มมา ก็เลยต้องมาทำคลิปต่อให้ทุกคนนะ ทีแรกผมว่าจะสุ่มแบบเงียบๆ แล้วก็เอถ้าได้ประมาณสัก สามพัน เพชรก็น่าจะคุ้มแล้วนะ เพราะว่าอัตราการแลกเปลี่ยนมันค่อนข้างที่จะสูงนะทุกคน สำหรับใครที่มีงบก็จัดได้นะครับ แต่สำหรับใครที่ไม่มีไม่มีงบนะครับ ผมว่าข้ามๆไปก่อนก็ได้นะทุกคนตอนนี้ว่าน้องๆหนูๆทุกคนน่าจะเล่นกันอยู่นะครับ แต่ว่าผมจะมามาสุ่มเป็นแนวทางแล้วกันว่าหมดกี่เพชรจะได้รู้กันนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ ขอโทษครับ ก่อนหน้านี้นะครับผมมี สามพันแปดร้อย เพชร ผมสุ่มได้ประมาณ สี่ร้อย โทเค็นกลางนะครับ โทเค็นเหลืองตัวนี้นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็มีประมาณเศษๆของโทเค็นอยู่นะ ที่ว่าไปสุ่มกิจกรรมอื่นมานะครับทุกคน แล้วก็ไอตัวชุดต่างๆนะครับ ก็ไม่มีวี่แววที่มันจะออกเลยนะครับ แล้วก็ไอตัวเนี้ยที่เหมือนจะ support เพชรของเราได้อะ มันก็ออกออกไม่เยอะมากนะ สำหรับผมสุ่มไป สามพันแปดร้อย แล้วอะ มันออกแค่สองครั้งนะ แล้วก็ไอโทเค็นร้อยนะก็ไม่ค่อยออกนะ เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่ามันจะออกชุดไหนบ้างไหม หรือตัวนี้จะออกเยอะไหม หรือโทเค็นร้อยมันจะมาให้เราเห็นเป็นบุญตาไหมนะ ทุกคนก็มาดูกันนะครับ ไปครั้งแรกไปกันเลย ส่วนมากว่าถามไปเลยประมาณ สิบห้า โทเค็นบวกลบนะครับ อ่า ถ้า ยี่สิบ นี่คือแบบโอเคนะครับ ถ้า ยี่สิบ ไปเรื่อยๆผมว่ามันก็โอเคอยู่นะ แต่ว่าถ้ามันมาแค่แบบตกลงมา สิบสาม มันไม่ค่อยโอเคนะ ไม่รู้ว่าตู้อื่นมันแบบแบบออกได้เยอะกว่านั้นไอ้โทเค็นเหลืองแต่ละรอบ อันนี้คืออะไร อ่า นี่ไง ไอ้ตัวนี้มันก็จะมา support เพชรได้นะครับ เหลือแค่หนึ่งร้อยเพชรนะครับ ก็ถือว่าดีอยู่นะ เดี๋ยวผมจะลองสุ่มตู้อื่นดีไหมนะ ทุกคนคิดว่าผมควรสุ่มตู้อื่นดีไหม เดี๋ยวผมจะลองนะ จะลอง เพราะว่าชุดนี้ก็ผมก็อยากได้แค่ชุดตัว ปลาวาฬที่มีเอฟเฟกต์ แต่ตัวอื่นผมก็ไม่ได้อยากได้นะครับ ก็ เป็นสุ่มเวียนเวียนตู้ไปนะครับ อ่า อย่างนี้ผมก็ได้ของแถมเหมือนได้ของแถมมาแต่ว่า มันก็จะมาเป็น สิบห้า โทเค็นอะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวลองสุ่มอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ว่ามันจะขึ้นแบบ เป็นมาตรฐานไหมแบบยี่สิบโทเค็นเหมือนกันอะไรประมาณเนี้ย อ่า อย่างเงี้ยสิบเก้า แล้วถ้าตู้นี้ล่ะ สิบหกนะครับทุกคน สิบหก จะสังเกตได้ว่าตัว ตัวที่ support เพชรเราอ่ะ มันไม่ค่อยออกนะทุกคน อ่า เห็นไหม ตู้นี้เกลือนะครับ เราต้องเปลี่ยนตู้ ผมว่าตู้นี้มัน กลาง แบบ แบบเยอะอยู่นะสำหรับ แต่ว่าผมไม่ไม่ชอบซื้อนะเผื่อ มันออกรางวัลใหญ่ก็อยากได้พวกอันนี้ อันนี้ อย่างน้อยได้ท่าอะไรประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับถ้าได้พวกอะไรพวกนี้ โทเค็นร้อยแบบจะไม่เอาเลย โอเคครับ ตอนนี้อยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบสอง โทเค็น แล้วก็ไอ้นี่มาอีกห้าใบเหลือแค่เจ็ดสิบห้าเพชรนะครับรอบนี้ ไปกันนะครับ โทเค็นร้อยเถอะสักรอบนึง โอ้ยสี่สิบหกนะครับ สิบสี่แย่เลย เอ่อ สิบห้านะครับทุกคน ผมว่าเรากลับไปตู้เดิม กันดีกว่า อืม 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 อ่า ก็ยังดีขึ้นมานะครับ ใครที่สุ่มแล้วแบบโทเค็นร้อยออกบ่อยๆ คอมเมนต์บอกได้นะ ผมอยากรู้ว่า จะมี ผู้ใช้เยอะไหมที่แบบว่า อ่า โทเค็นร้อยมันออกเยอะๆ คือถ้าผมไม่พอนี่ผมพออยู่นะ อ่า น่าจะพออยู่นะครับทุกคนเพชรตอนนี้ คือ จี เอ็ม ยังไม่ออกชุดให้ผมเลยใช่ไหมเนี่ย สิบเจ็ด อีกนิดนึงนะทุกคน คูณห้าครับ อีกรอบหนึ่ง ก็ ผมสรุปให้เลยนะครับว่าตู้นี้เกลือมากๆแบบเค็มปี เพราะว่าไอ้โทเค็นร้อยไม่ออก ชุดไม่ออก ชุดอะไรก็ไม่ออกเลยนะครับ แต่ว่า ตัวนี้ก็เห็นไหมครับทุกคนมันก็ออกนิดเดียว นั่นแหละตามที่ผมพูดมา เพราะฉะนั้นผมว่าใครที่ งบจำกัดจริงๆอ่ะผมว่าไม่ไม่ควรไปต่อนะครับ เดี๋ยวผมเลือกเลือกถูกหรือเปล่าวะ โอเคเลือกชุดนี้นะ ไป เดี๋ยวลองไปใส่ดูนะครับทุกคน ไม่ใช่ว่ะมันอยู่นี่ว่ะ นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคน ผมเปลี่ยนเสื้อดีไหม เปลี่ยนเป็นสักทองนั่น นี่ก็จะประมาณนี้ ก็จะเฟี้ยวๆนะครับ แต่ความเฟี้ยวมันมาพร้อมกับความเกลือนะทุกคนขอเตือนไว้ก่อน ก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ชอบก็ฝาก กดไลค์คอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้นะครับสำหรับวันนี้ต้อง ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
¿Cómo hacer pa' no quererte? Yeah.
Tú, tú, nadie como tú, tú, no.